สวัสดีครับ อยู่กับพัด AION GI The Mall Bangkapi นะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับ AION V กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม หลังจากที่ณตอนนี้นะลูกค้าอาจจะได้เห็นจากปกคลิปนะครับ หรือว่าใน ทางช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับ ว่ามือจับของ AION V นะครับกางแล้วนะตอนนี้ คันที่เห็นอยู่ด้านหน้าของลูกค้าทุกท่านตอนนี้นะครับ เป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับ ซึ่งยังไม่มีการอัปเดตตัวมือจับนะครับออกมาให้นะครับ แต่ว่ารถทุกคันที่จะส่งมอบหลังจากนี้นะครับ มือจับกางเรียบร้อยนะครับผมตามรูปที่ผมจะขึ้นให้ทุกท่านได้เห็นเลยนะครับ ซึ่งล็อตนี้นะมา ค่อนข้างเยอะนะครับ หลักร้อยคันนะครับผมเพียงพอต่อความต้องการลูกค้าทุกท่านแน่นอนนะครับ ใครที่กำลังดูนะครับ สี Sahara Sand หรือว่าสีดำนะครับสองสีนี้เหลือค่อนข้างเยอะนะครับผมใครที่สนใจ2สีนี้อยู่นะ สามารถติดต่อผมมาได้เลยที่เบอร์ 0840217799 นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ตอนนี้มือจับของ AION V กางแล้วนะครับแก้ปัญหานะครับ จุดที่ลูกค้าทุกท่านกำลัง concern อยู่นะครับ ในเรื่องของมือจับที่ใช้งานค่อนข้างยากนะครับ ตอนนี้อัปเดตให้เรียบร้อยนะครับผมฝากไว้นะครับสำหรับใครที่สนใจ AION V นะครับรวมไปถึงนะครับ AION Y Plus นะครับที่ จอโชว์อยู่นะครับที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับชุด Touring Edition ตรงนี้นะครับ 829,900 บาทนะครับผมส่วน AION V นะครับ 129,900 บาทนะครับใครที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่ 0840217799 หรือ add ไลน์นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยเช่นเดียวกันสำหรับ AION V ตอนนี้นะครับ แคมเปญยังเหมือนเดิมนะครับไม่มีปรับเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมใครที่ อยากได้รถเร็วนะครับ ก็ต้องจองเอาไว้ก่อนนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับ อย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ